สุขาดี มีความสุข เย้
สอที่ 1 สะอาด โรงเรียนของเรามีเวรประจำวันและประจำเขตพื้นที่ ไม่เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค
สอที่ 2 สะดวก ห้องน้ำทุกห้องมีสายฉีด เพื่ออำนวยความสะดวกสบาย ทั้งนักเรียน ครู ผู้ปกครอง สามารถใช้ห้องน้ำร่วมกันได้ โดยไม่แบ่งแยก
สอที่ 3 สุขลักษณะ ห้องน้ำของเรามีสบู่ไว้ล้างมือ และยังมีถังขยะเอาไว้ใช้บริการด้วย
ปอที่ 1 ปลอดโปร่ง พื้นที่บริเวณห้องน้ำมีความปลอดโปร่ง โล่งสบาย มีแสงสว่างที่เพียงพอ
ข้อที่ 2 ปลอดภัย ห้องน้ำของเราปลอดภัยไม่เป็นอันตรายต่อนักเรียนและผู้ใช้บริการ และยังปลอดภัยห่างไกลจากเชื้อโรคอีกด้วยค่ะ